นีปีอุดร
กลับลงไปอย่าเพิ่งเงยหน้าขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะมีคำนำกล่าวอธิษฐาน วันนี้ทุกท่านนางรำทุกคนมีความตั้งใจที่จะมารำบวงสรวง วันนี้เรามีเครื่องสักการะ สิทธิกัมมัง ขอสรรพกิจการงาน จงพลันสำเร็จ สิทธิลาโภ บังเกิดลาภผล เพิ่มพูน เนืองนิด มิขาดสาย สิทธิเตโช บันดาลเกิด เดชะบารมี ประสบชัยชนะ มิเสื่อมคลาย สัพพสิทธิ พระวันตุโน ขอสิ่งที่ประสงค์ สมใจหมาย ทุกประการเทอญ สาธุเงยหน้าขึ้น
ขอเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนค่ะ
พักขนาด